พร้อมจวดแล้วพี่น้องพร้อมจวดแล้ว
เอาน้ำลูก
มากินน้ำกันพ่อเอิ้นลูกหลานเจ้ามากินนั่น
พร้อมจวด
มันต้องใส่
จวด
ไม่ต้องใส่หรอก
การธรรมดาครับมากินน้ำกันน้ำกันยังหาลงกินน้ำมูนั่นน่ะ
ซื้อถ้วย
หัวเลย
ดีน้ำ
แบ่งหัวเลย
ถ้วยถ้วยถ้วยกินน้ำกันเลยถ้วยเนี่ยเสื้อไม่เอก
มาตักเอารถจ้ามาตักเอารถ
เอาเลยครับได้ดอกสองสามตอนเลย
เอารถพ่อเอาอิ่มนั่นละเอาอิ่มนั่นละเอารถเอาอิ่มนั่นละบ่ได้ว่าได้เอามามีจักคนก็เอาไปอิ่มนั่นละเอาไปเลยบ่ได้แพงได้เอาไปเลยเอา เอฟ ซี เพิ่นนั่นละซื้อมาให้นี่ กินอิ่มนั่นละมีจักคนก็ตักเอาอิ่ม
มาหยังโอ้ย
เอาไปอิ่มกับของนั่นละเอารถ
ว่ากินทั้งมันจะเดียเอ้ยมาหยังพะนะ อยากจะให้กินหมด
ไปกินน้ำกันนี่ละหากินน้ำกัน
กินน้ำกันเฮ็ดงานเฮ็ดงานน้ำกันเด้อ
ก็ข้อหนาซอยอยู่ดิ
กินแล้วได้กันมั้ยนี่
กินแล้วอย่าด่ากันเฮ็ดงานม่วนๆตัว เฮ็ดแล้วก็หยอกกันตัวมันจังม่วนอย่าด่ากัน
ไปแล้วมีงานไปรับแล้ว
ไอ้หนุ่ยมาเฮ็ดซอยบ่
สิได้ใส่ข้อหนา ก็เลยแอมแปนเพิ่น
เออ
อ๋อ เห็นไหม
ไปวันโอ้เจ็บสอง เอาไปขึ้นนาง
หมอมาควร
เรียบร้อยแล้ว
ผู้เอาเฮ็ดมื้อนี่ ผู้เอามืออยู่บึงการเฮ็ดบ่ แซ่บเด้อมื้อเหนียว
มือมือนี่บ่นั่น
โอ้มือนี่แซ่บมือนี่แซ่บ
พี่ต้องให้ได้ก่อน
มือล้างมือแซ่บมือล้างมือ
โอ้ยโอ้ยลูกไส้เสียนนท์ตัวนี้ โอ้ลูกไส้ใหญ่ คันลาบนี่แล้วเห็นลาบ
คือขันว่ามันขันว่ามันลาบเป็นก้อยนี่สิ
บ่เห็นเออ คันลาบนี่ต้องเห็น เพราะว่าของมักเล่าเออนางรถละบ่ได้ว่าดอกเออ
โอ้ยพากินได้ พากินได้ดิบเลย เพิ่งมาทั้งหมดนะ
เงียบไป
จักเสีย
วัฒนัดว่าติพ่อโอ้ยวัฒนัดว่าติ
เงียบไป
บอกให้น้องใส่นะ
ลูกหลาน
พอดีพอดี บอกให้น้องใส่ไป
<laughs> พุ่นเดทีมงานทางพุ่นเดเฮ้ยพุ่น
เขาว่า
ตัดสุดแม่อัน
เขาว่าคำเนี่ย
แม่สุดเด้เท้า
ดังเหรอ
บอกกันไอ้เน็ตมาเอานี่เพียงไอ้เน็ตได้กินอยู่มันติ
ขังด่วนเลย
ฮะบ่อยู่ มากินเวลามากิน ทีมงานใดก็กินได้เบิดแล้วบ่ได้เรียกหรอก
เขายุ่ง
มามามา
ทุ่มหนึ่งกลับบ้าน ทุ่มกี่วันกลับบ้าน
กินเวลา
เมื่อวาน มึงรู้ว่าเมียมึงรู้ว่าสองกูบอกเมียมึงเลยว่าผู้สาวที่นี่
ตากอะไรบอก ตากอะไรบอก
นี่บ่มีวงหนึ่งวงสองแล้วมึงค่อยกินกันว้าผู้สาวติดไหม กูบอกเมียมันแต่สิ
โอ้ยหลวงพ่อขวดจังไงเนาะ
นี่เด้นายเดียกำลังสิขัวอยู่นี่เด้พ่อ
เจ๊กูตอกแกเด้
มามาเอามาเอามาเอาเลยจ้ามาเอาเพิ่นอยากอายเนาะเพิ่นก็สิอยากอายเพิ่นบ่ลืม มาเอาไปกินเลย
มีแล้ว
เพิ่นเพิ่นเนี่ยนั่นเพิ่นบ่กล้าโอ้เพิ่นเพิ่นทางใดนั่น
ไอ้เชียงอิ่มแล้วแล้ว
มามาไอ้กินข้าวน้ำกันบรรยากาศเก่า
โอ้ยว่าเป็นพี่น้องทางใดซะเด้ใส่แว่นตาดำก็เลยจำบ่ได้เนาะ
ๆมาเลยครับ
พุ่งไม่ได้เซนี่
การการ
เอาก็ไปเอาถ้วยโฟมตัวลูก
ได้ลูกหลานเจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ อ้ายเป็นไดเจ้า
ไปไหน
ดีมีแห้ง
ไหน
ลำซ้ำบ่
มาที่ไปแลนงานนี่แหละ ก็เลยมาแวะ
เอาแม่
จวดจวดน้ำมู
เอาเอาเอา กินหลาย
เอาชิดาคือว่าไปกินลูกก็บ่คิว โอ้กิน นี่บ่
มือไปอยู่บึงการกันจังซี่เหรอช่วยเขากิน
แต่บางมีแต่พูดหน่อยๆจะจอยว่ามันขี้กระตือกกินลาบดิบบ่กินแต่ว่ามีแต่พูดหน่อยๆ
นี่ล่ะมันคันล่ำกินไปเลยผู้น้อย
ๆหัวตัว
กบเขียดก็บ่กินเด้นี่
แต่ว่าไอ้นั่นกินเบิด
บางอันนี้บ่กินอีอันหนึงบ่กินหอดปลาแดก
เออมันเลยลวงก็มู
ไม่รวมก็มู
ผู้ใด
จักเป็นไผบ่
รับได้เลยทีเดียวมันสิโป่งมาเทียบักน้องคิดจังสิสิบ่ได้อาปากรับสินางเป่ากันปานนั้น
ที่เบิ่งซื้อเนี่ยจะมาขอมีดพี่แป๋ว
เอิ้นเพิ่นแน่ลูก โอ้ไอ้นั่นน่ะเอิ้นแม่เอิ้นอยู่ว่างหั่น
ขอมีดเถียงเขาเลย
เรื่องมั้ง
กูก็เคยมี
บ่ กิโลยี่สิบบ่ กิโลยี่สิบบ่
เดี๋ยวบักหลายเด้นี่
โอ้ยยัง
ยัง
ยังไม่ทันได้เพิ่ม
ยังบ่ทันเพิ่ม
โต๊ดสิแตกละ
กินรสว่าจะทุ่มใจพลังงาน กินให้อิ่มๆเออทีมงานรถบัส
รถบัสกำลังยางนะ
แต่แล้วอย่าเห็นกลมกองดากนะเที่ยงหัวด่วนลงไปอ่านโต๊ดออก
มีต่อเตี้ยนนี่ กลุ่มทั้งหลาย
พ่อพ่อนั่งย่องยอบอยู่ตดแป๊ดออกเลยติ
ทุกนั่นต้องยอดอะไรกินหลาย
อย่าแบ่งอย่าแบ่งเอาไว้หันเขาจะไปตักไหมเขาจะไปตักไหม
เดี๋ยว
เหลืออยู่
เหลียหลายอยู่พ่อเหลียหลายอยู่กินเลย
มัมหนาขาวไปอยู่เลย กินเปียงนี่ดีอ่ะ
ก็ได้บักลิ้นไหมไม่ได้ปะ
ของพ่อแหลม
เอาพ่อแหลมก็ว่ามากินน้ำมู
ยุ้ยไปตักกินได้ไหมยุ้ย ไปตักดู
ยกเลิกหรือไม่
ตักให้พ่อใหญ่อันยิ้มเนี่ยเท่า
ตักรถตัว
บ่ได้ได้ได้ฉันสิตักให้ฉันมักตัก
อะไรพวกเขาว่าสิยกเลิกล่ะอยากได้เดือนนี้นะเมษา
สเรนนี่อยู่ใส่อำเภอไหน อำเภอสำโรงทาบ
ได้
เป็นให้จำแห้งบัง
เดี๋ยวเขาไป
เดียวว่าใหญ่ใหญ่ได้แต่ว่าห่างขืนบัด เจ้าคืนมีเรื่องแท้เจ้าภาพ
มันมาหันได้แล้วเนาะแต่สิ
แซ่บบ่อยู่ ฮะแซ่บแซ่บแล้วปลูก ฮะ เอาแซ่บยังกันนั่น เว้ยเจ้าโอ้ยแสดงว่าเจ้าว่า
ผมบ่พอ
ต้องถามพ่อใหญ่หยุดเด้อ ฉันบ่กินดิบ
โอ้ เดี๋ยวพวกเขาจะกิน แซ่บบ่แซ่บมึงจักปลูกเออพาพอมึงไปปลูกเลยไอติมเลย
คือบอก คนมันก็ว่าให้น้ำมาแต่ปุ่นก็บอก
ได้เลย
ตักเอารถได้หน่อยตักเอารถ
ว่ามึงเป็นลากข้อไปเถามันกินก่อนกับมันแซ่บจังเอาหลายขันมัน
ผู้ใดล่ะพ่อเฒ่ามึงถาม
เยี่ยงครับ
เออ เราเฮ็ดหยังล่ะมาแม่ไอ้เสียนมาแม่
เรื่องว่า
ถ้าว่าเรากินแล้ว
ตั้งหาผู้เดียวแล้วมันแล้วมา
โอ้ย ถ้าสิตั้งทำถ้าสิตั้งถามหมู่บ่ ถ้าสิตั้งถามหมู่ติ
ลุกไปเดียว เดียว
ไอ้สุกไป
ลุกไปครับ
เอาทาไปเลยเนี่ย
แม่
หยุดหยุด
หยุด หยุดเอากินกินกันนะ
แซ่บคักนี่ มันหลายวะ
ยังไงวะ
อันนี้ จะเผาหัวเหมือน
ยังหลายอยู่พ่อยังหลายอยู่
หลายเดี๋ยวใคร ถึงไหนวงสองนั่นเนี่ย มันบ่เคยกิน
โอ้ยคือว่าเป็นตะลิโตนแท้พ่อ
แต่เขากินจน อยู่บึงการว่าแม่นสุภาพเนาะ
ก็เฮ็ดให้กินได้ที่ละสุภาพก็ได้
สามมือ แม่นนอนอยู่อาทิตย์กับบ่อึดตาย
แม่นอยู่ขันเดียวเฮากินแล้วก็แบ่งไปคือว่าอะไรพอแล้ว
อีหลี
โอ้ยเดี๋ยว สีผ้าได้มายายมาอยู่วงหนึ่งหรอก
มาเด้อพอมาเด้อ
แต่ว่าพอครัวต้องจองข้ามปีเด้
ไอ้พ่อก็ได้
อืม
แล้วแต่อารมณ์เด้อพ่อครัว
ฮะ เออ
มารับคันบ่น้ำ
ปาดพ่อครัวต้องจองครับบ่แม่นพ่อครัวอังมันอย่าว่าพ่อครัวอังมันเฮ็ดให้กิน
จองข้าม พ่อครัวต้องจองข้ามปี มาแบ่งเอาอีก
บ่ บ่บอกว่า
คือเบิ่งว่าซื้อหลายบ่หลายเพิ่นแถมฮอดมีด
ผู้ที่ไปอยู่น้ำนี่นะให้จอขามปีบ่
ฮะ ว่า เบิ่งว่าซื้อหลายบ่หลายเนี่ยว่าเพิ่นแถมฮอดมีด
อันนี้ต้องถาม นั่นเด้
นี่ได้มีดอ่ะ
เออนั่นน่ะเห็นบ่พุ่นสองอันพุ่นมีดอ่ะ
ถามลูกสาวเพียงทางนั้น ว่าอยากย้ายไปอยู่วงหนึ่งได้บ่พะนะ
เจ้ามาต่อคันบ่น้ำ
ถามลูกสาวตัว
ไปเบากับเขา เขาสิให้ เมื่อติดแล้ว
เอาแล้วแต่ตัวเสียวดอกเงินให้เพิ่นแล้วแม่ใส่เงินเป็นก็ใส่ถ้าใส่บ่เป็นก็แล้วแต่ตัว
เอามาพี่เอามาหาพ่อพี่
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง